พี่เมต้าครับโค้กซีโร่คุมน้ำตาลได้จริงเหรอ
โค้กซีโร่หรือว่าน้ำอัดลม ศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องบอกว่าคุมน้ำตาลได้ไหมมันก็คุมน้ำตาลได้แต่ถามว่าดีกับสุขภาพไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งถ้าคนที่ต้องการกินเพื่อแค่ว่าให้น้ำตาลมันไม่พุ่งเนี่ยก็อาจจะตอบโจทย์นะคะแต่ถ้าเกิดกินเพื่อดูแลสุขภาพในระยะยาวเนี่ยก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ส่วนผสมของน้ำอัดลม ศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มีการแต่งสีนะคะมีการแต่งกลิ่นมีวัตถุกันเสียแล้วก็มีพวกสารความหวานซึ่งมีอะไรบ้างก็พวกซูคราโลสนะคะอะซิซัลเฟมโพแทสเซียมหรือบางยี่ห้อบางประเทศก็ใส่แอสปาร์แตมสิ่งเหล่านี้ไม่กระตุ้นน้ำตาลในเลือดไม่มีแคลอรี่นะคะแต่มีผลกระทบกับร่างกายอยู่ดีอันดับแรกเนี่ยหลายงานวิจัยนะคะเขาพบว่าตัวสารให้ความหวานเนี่ยมันสามารถทำลายสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้เราได้คือ gut microbiome นะคะลำไส้เนี่ยคือสิ่งสำคัญมากเลยลำไส้เราต้องดีเพื่อสุขภาพที่ดีองค์รวมและมีสารบางตัวถ้ากินมากต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวเนี่ยก็ยังมีผลเสี่ยงในโรคอื่นๆตามมาด้วยนะคะแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่มันสำคัญมากๆเลยคือเรื่องของรสหวานที่เราได้รับรสเข้าไปนะคะเวลาเราดื่มน้ำพวกนี้เนี่ยน้ำอัดลม ศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยเมื่อลิ้นของเราเนี่ยได้รับรสหวานนะคะมันจะส่งสัญญาณไปที่สมองส่วนไฮโปทาลามัสนะคะและสมองเนี่ยก็จะส่งสัญญาณมาที่ตับอ่อนเพื่อหลั่งอินซูลินออกมาเล็กน้อยนะคะก่อนที่จะได้รับพลังงานจริงเตรียมพร้อมกับการเผาผลาญแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันไม่มีแคลอรี่เข้ามานะคะมันได้รับอย่างเดียวนะคะร่างกายก็เลยกระตุ้นให้สมองเนี่ยสั่งการว่ามันหิวนะคะมันต้องการทำให้เราเนี่ยรู้สึกโหยขึ้นอยากกินของหวานมากขึ้นอยากกินอาหารมากขึ้นในเวลาต่อมาและนอกจากนี้เนี่ยในบางงานวิจัยนะคะก็ยังพบว่าการทานพวกน้ำอัดลม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไประยะเวลายาวเนี่ยสารความหวานพวกนี้เนี่ยมันจะลดความไวต่ออินซูลินซึ่งมันไม่เป็นผลดีต่อร่างกายเราแน่นอนในระยะยาวถามว่านานๆทีใครอยากจะกินน้ำอัดลมบ้างก็ก็สามารถทานได้แต่ถามว่าแนะนำไหมก็ไม่แนะนำดีกว่าเพราะดูส่วนผสมแต่ละอย่างแล้วมันไม่มีอะไรที่เป็นธรรมชาติเลยนะคะไม่รู้ว่าจะใส่ร่างกายไปเพื่ออะไรถ้าอยากจะกินอะไรที่มันหวานแนะนำกินผลไม้ยังดีกว่ายังได้ไฟเบอร์ได้สารอาหารได้วิตามินที่มันมีส่วนดีให้กับร่างกายเราก็ได้รับรสหวานสดชื่นเหมือนกันเล็กน้อยนะคะยิ่งตระกูลเบอร์รี่อย่างเช่นบลูเบอร์รี่ยังไงก็ยังดีกว่าอย่าลืมนะคะเวลาที่สมองของเราได้รับรสหวานเนี่ยมันเปรียบเสมือนการได้รับรางวัลใช่ไหมคะโดปามีนหลั่งสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือการที่เราเสพติดเสพติดของหวานนะคะเราก็จะวนเวียนอยู่กับของหวานของหวานอยู่อย่างนี้เลยเราจะไม่สามารถเลิกมันได้ทางที่ดีเนี่ยพยายามลดความหวานนะคะออกห่างจากน้ำตาลและสารให้ความหวานก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยไม่เคยชินไม่เสพติดกับความหวานค่ะ